เสียงยางรถระเบิด เอ้า ผมก็ตกใจนะขี่ไปแล้วเสียงเหมือนยางมันตีกับบังโคลนรถอะตับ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 ไง
อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อันนี้ผมก็
เหตุ เหตุการณ์เนี่ยเกิดวันวันที่ผ่านมาเนี่ยสดสดร้อนร้อนๆตอนตอนกี่โมงเกิดตอนกี่โมง
เนี่ยครับเมื่อ เมื่อตอนที่กี่ทุ่มมาตอนนั้นประมาณ ประมาณห้าทุ่มหรือหกทุ่มเลยที่ขี่มาถึงไอ้
เพื่อนสวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนนิดนึงว่าคุณพลนะครับ
แถว ก่อนถึง
คุณพลเป็นคนขับรถ
สวัสดีค่ะพี่เอสวัสดีค่ะ
หกล้อนะครับบรรทุกของนะครับผม แล้วก็ไปทั่วประเทศเลยใช่ไหม แล้วสามจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปไหมครับ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจอมจะจ้างลงไปครับผม
ไปไม่ถึงครับ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปไม่ถึง
กลัวกลัวไปแล้วจะไม่ได้กลับใช่ไหมครับ
ไปถึง ไกลใกล้สุด
กลัวกลัวไปไม่ได้กลับใช่ไหมครับ
ใกล้สุดก็คือสตูล
อืม
ดูอยู่พักนึงอะพี่แอบดูอยู่พักนึงอ่ะดูเดี๋ยวเขาเล่าเหมือนห้องห้องเราหรือเปล่าไง
ก็คือ
แอบดูอยู่พักนึง
เสียงมันดังตับตับตับอยู่ผมก็ หาที่แบบโล่งๆจอดรถเนาะตรงไปเจอจงยูเทิร์นตรงหนึ่ง ผมก็เลยเลี้ยว
อืม
เข้าไปจอดแล้วก็ลงไป
อืม
แล้วก็ไฟฉายไปส่องดู
อืม
ผมพูดมาแล้วขนลุก
พูดอย่างนี้
ไฟฉายไปส่องดู
พูดอย่างนี้จะง่วง
ไม่มีอะไรเลยรถรถรถไม่ได้ยางแตกอะไรเลย
อื
เออแล้วเสียงมันมาได้ไง
ม
จ่าเลย
อืม ไม่ได้หลับในไม่ได้ฝัน
ไม่ได้ฝันนะครับขับรถ <laughs> ขับรถไม่ได้ฝันแน่ละ
<laughs> สวัสดีคุณมะนาวหวานครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
ถ้าไปเล่าให้คุณสมชาติฟังคุณสมชาติก็แปลไปอีกอย่าง
คือขับที่แถวแถวไหนนะบอกอีกทีดิถลางอ่ะแถวไหน
ห้วยยางครับก่อนถึงทับสแก
ห้วยยาง
มันจะ
แล้วอยู่ดๆ
เลีย
ตอนแรกคือคือปกติขับก็จะมีแต่เสียงเครื่องยนต์ถูกต้องไหมแล้วอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงล้อเหมือนแตกยางแตกใช่ไหมตีกับพื้น
ใช่ครับ ใช่
หรือตีกับบังโคลน
ใช่ตี บางบางโคนรถอะตับตับ
อ่าบังโคลนแล้ว
พี่มาพี่มาแป๊บนึง
ตับตับ
แล้วมันดังมากไหมขอบขอบคุณของขวัญมากเลย
พี่มา
ก็ดังจนผมไม่ได้จอดรถอะ
ครับ โอ
ทำเห้มือนเนี่ยเนาะ
ดังเลยนะแต่แต่แต่
ดังจนผมได้จอดรถลงไปดูอะ
พอไปดูไม่มีอะไรขนลุก
พี่มะนาวพี่มาแป๊บนึง
ผมจะบอกอะไรคุณพลให้
หาไม่เจอ
บางครั้งเนี่ยเหตุที่เกิดเนี่ย เขาอาจจะมี ผีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาของคุณพลเนี่ย เขามาเขาเรียกว่าเบรกการขับเพื่อให้ปลอดภัยในข้างหน้าก็ได้ สมมุติคุณพลไม่หยุดลงไปดูนี่ข้างหน้าเดี๋ยวอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้นะ อาจจะมีการเจ็บถึงตายก็ได้เขาเลยให้เบรกให้หยุดรถเพื่อให้มัน
เออผมคิดว่า
ผ่านไอ้ข้างหน้าที่จะ มีมีเคราะห์กรรมอะเข้าใจเนาะ
เพราะว่างั้นแหละ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าขี่เลยไม่อีกหน่อยนึงอ่ะ ขี่เลยที่จอดมานะ
อ่ะฮะ
มันจะเป็นช่วงที่ว่าพี่โชคจำข่าวที่ว่ารถรถรถบัสชนต้นไม้ได้ไหมที่ว่า
จำได้
ตายเยอะ
ที่ประจวบใช่ไหม
เลยเลยจากที่ผมจอดมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถึงไหนแล้วเร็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 ว เร็วเร็ว
อย่าพูด
คุณพ้นถึง
ก่อน
เยอะพี่
ไหนแล้ว แล้วแล้วแล้วจัง
ชาติ
ต้อง เร็ว
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
ก่อนก่อนจะถึงตรงนั่นแหละ ก่อนจะถึงตรงที่รถทัวร์ชนต้นไม้เนี่ย
อืม อืม
ไม่ตอนนี้อยู่บ้านบ้านไอ้หลงพักล้างใช่ไหม
ที่ว่า
เอาแล้วเว้ย
โอ้ยอยู่ใต้ปานนี้
ไปไหนใส่ตุ้น
ชุมพรกำลังเข้าชุมพรแล้ว
อ้าวบ้านผมเลยหลังสวนสวีหรือไหน
สายป่วนก็มาสายป่วนก็มาสายป่วนก็มา
ได้เพื่อน
หลังสวนสวีก็ผมอยู่ชุมพรจริงๆอ่ะ หลังสวนน่ะเจอวัดเจ้าฟ้าสารลอยไงกรมหลวงชุมพรแล้วก็เขตอุดมศักดิ์
ไม่ใช่ หนู เคยคุยอยู่เนี่ย
หาดทรายลีมีหาดทรายลีแล้วแล้วก็
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เธอพี่สมชาติเข้าไปหนูสั่งเลยเนี่ยหนูสั่งเลย
หลวง หลวงพ่อสงฆ์คุณสั่งตลอดเวลาล่ะคุณน่ะ
สั่งเลย พี่พี่โชคเอาพี่มะนาวเข้ามาหน่อยพี่มะนาวเข้ามาหน่อย
คุณคุณมะนาวหวานเขาไม่ยอมขึ้นน่ะเขาไม่ยอมขึ้นน่ะน้องจ๋อม
เดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวหนูจะส่งเรา
พี่มะนาวเคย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 ส่งข้อความมาหาทุกคนแล้วว่าฉันขึ้นต่อเมื่อ คนบนคนจริง
<laughs> ขอบคุณครับของขวัญขอบคุณของขวัญจากทุกคนนะถ้าเกิดตอนเล่าอ่ะ
ให้ผมไม่ไรอ่ะพี่สมชาติก็พูดเกินไป
ผม อืม
พี่สมชาติก็พูดเกินไปหนูไม่ใช่หนูไม่ใช่หนูไม่ใช่คนเหรอหนูเป็นอะไรเนี่ยหนูเป็นอะไรเนี่ย
เออ
คุณเป็นอวตาร
วันนี้ วัน วันนี้ก็มีเรื่องหนึ่งจะมาเล่านะครับวันนี้
อืม ได้เลยครับผม
เรื่อง เพิ่งนึกเพิ่งนึกขึ้นได้ ให้ให้เล่าเลยไหมหรือว่ารอก่อน
เล่าเลยเล่าเลย
รอให้พี่โชคกลับก่อนค่อยเล่า
อ๋อไม่หลับเพราะว่าหลับไปแล้ววันนี้มาช้าเพราะว่า
อ๋อ
วิญญาณหลุดจากร่างไปชั่วขณะ
โอ้มาเกือบตีสอง
เผลอหลับไป
ก็คือ
มาทำไมวะตีสอง
คุณกัลยาโทรปลุก
ผม ผม ผมเล่น TikTok ไปนะก็ไปเจอข่าวบางรอนนะเออผมก็นึกได้ว่าเออ เมื่อก่อนนี้เราเคยไปอยู่กับบางรอนนี่นะ ไม่ใช่
เฮ้ย
อุ้ย
บางรอนพ่อค้ายาเสพติดนะอันนี้เขา
เฮ้ย
อ่ะ
ชื่อรอน เขาชื่อรอนแต่ว่า
อ๋อ
ผมเรียกเขาบางรอนเออ
อ๋อ
ผมก็เลยนึกขึ้นได้นึกถึงเรื่องนี้ขึ้นได้ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในตอนที่สมัยผมกำลังแตกเนื้อหนุ่มใหม่แปะๆเลย
อุ้ย
อืม
เลย ก็คือ ผมไปรับจ้างตัดอ้อยที่เสริงสางปากช่องเออ
อืม
ไปอยู่ที่นั่น
โอ้โห
ไปอยู่ที่นั่นได้ประมาณสัก
เชื่อไม่ได้ไปตรงนี้ไปห้องนู้นไปห้องนั้น
สองอาทิตย์นี่แหละ ผมก็ได้
ห้องเกินไม่เชื่อหรอกไปเยี่ยวแล้ว
น้องจอม <laughs> อ่ะเคยท้อ
ผมก็ได้ ผมก็ได้ไปรู้จักกับไอ้บังรอนนี่แหละพี่รอนเนี่ย เพราะเขาเป็นหัวหน้าเหมือนเป็นหัวหน้าคนงานคอยรับขับรถ ไปส่งคนคนที่ไปตัดอ้อยเนี่ย
อืม
ไปรับไปส่ง ก็คือผมผมจะไปกับพวกญาติพี่น้องกันนะไปกับ ไปกับน้าไปอยู่กับน้า
อืม
ไปอยู่ได้ประมาณสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ ก็เริ่มสนิทกันนะเพราะว่า ก็คือพี่รอนนี่เขาชอบชอบกินสี่สิบดีกรีเออเลิกงานมานะก็ไปนั่งกงด้วยกันทุกวันก็เลยสนิทกัน เออ ทีนี้มีอยู่เย็นวันหนึ่งเลิกงานกลับมาประมาณห้าโมงเนี่ยตัดอ้อยกลับมาแล้ว
อืม
แกก็ชวนแกก็ชวนผม ว่าไปไถไร่ไปไถไร่เป็นเพื่อนหน่อยเออ ห้าโมงเย็นเดี๋ยวเรียกละแกบอกงี้นะ
อืม
เออผมก็ ด้วยความที่เราก็เปรี้ยวปากอยู่พอดีก็เลยเออไปก็ไปแกก็ซื้อ
ครับ
สี่สิบดีกรีขวดใหญ่ไปขวดหนึ่ง ก็ไป ออกจากที่แคมป์คนงานเนี่ยไปถึงไร่นะก็ประมาณ ประมาณหกโมงพอดีไปถึงไร่ แกก็ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยพี่งั้นสอนผมขับรถไถด้วยเลย
อืม
พี่บางรอนเขาก็เลยเขาก็เลยหัดหัดผมขับรถไถก็เลย ก็เลยหัดไปหัดมาก็ก็เป็นเลย
อืม
ทีนี้ ทีนี้ก็เลยตกลงกันว่า เอาคนละสามคนละสามรอบ ต้องอธิบายก่อนตรงที่ผมไปไถเนี่ย
อ่าอ่าคนคุณสมชาตินี่เขาเขาไม่เข้าใจความหมายคือขับรถไปไถเงินชาวบ้านใช่ไหมครับ
ตรงนั้นมันจะเป็นแบบ
เป็นพวกโจรใช่ไหมครับ อ๋อไม่ใช่นะ
มันเป็นไปไถร่องอ้อย
<laughs> อ๋อรถไถรถไถ
เพื่อจะปลูกอ้อย เพื่อจะปลูกอ้อย
โอเค
ตรงที่ที่ผมไปไถเนี่ยตรงนั้นน่ะ มันจะความยาวประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อยเมตรนี่แหละความยาวของไร่นะ
อืม
แต่ความกว้างนี่กว้างกว้างเหมือนกัน แล้วตรงบริเวณนั้นน่ะจะไม่มีบ้านคนเลยนะจะมีแต่ป่าอ้อยไม่มีบ้านคนสักหลังเลยอยู่ตรงนั้น
อืม
ไปพวกผมพวกผมไถไปก็ ทีนี้ไถไปพอมันค่ำมืดแล้วตะวันตะวันตกดินแล้ว พี่บางรอนนี่ก็ให้ผมมา มาก่อไฟ ก่อไฟบนหัวไร่ เออผมก็มานั่งก่อไฟแกก็ไถไร่ไป ทีนี้พอครบรอบ ตามคนละสามรอบก็เปลี่ยนกันคนละสามรอบ
ครับ
ทีนี้พอ ใกล้จะเสร็จแล้วครับประมาณช่วงนั้นก็ประมาณสี่ห้าทุ่มเนี่ย นั่งเป๊กไปเรื่อยๆนะนั่งรอ รอรอที่จะไปขึ้นรอบเราเพื่อเพื่อไถไถช่วยแก ก็นั่งเป๊กอยู่รอ สักพักหนึ่ง พี่ โชครู้จักนาบิลไหมนักมวยอ่ะ
อืมช่วงหลังไม่ค่อยตามแล้วแต่เคยได้ยินชื่อครับ
เนี่ย จะเป็นหุ่นแบบสูงๆอ่ะสูง
นาบิ
อืม
ประมาณร้อยเก้า
ลสูง สูงสูงที่ชกชกกับซุปเปอร์บอลล่าสุดไง
ใช่ที่ว่า ไอ้สูงๆผอมๆแบบนั้นเลยแหละ
อืม
นั่นแหละ เดินมาเว้ยผมเห็นเป็นเงาเป็นคนสูงลักษณะแบบนั้นแหละเดินมาผอมๆ
อืม
แต่ใส่กางเกงขาสั้น
ครับ
เดินมา แล้วด้วย กำลังจะยกเหล้าเป๊กพอดีนะ
อืม
และด้วยสัญสัญชาตญาณของคนอ่ะผมอ่ะ
อืม
รู้เลยทันทีเนี่ยไม่ใช่คนแน่ตัวคนเนี้ย
ตอนนั้นกี่โมง
ประมาณห้าเกือบ ประมาณห้าทุ่มเกือบหกทุ่มแล้วแหละ
โอ้มืดเลยนะ
ตอนนั้นอ่ะ ใกล้ไถไถใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะ
โอ้
ทีนี้ พี่บางรอนนะเขาก็อยู่ไถไปถึงท้ายไร่แล้วเนาะรถเขาอ่ะ
ครับ
ผมเห็นเนี่ยมันมันไอคนเนี้ยมันกำลังเดินมา
อืม
เดินมาด้วยสัญชาตญาณเนาะผมก็คิดว่ามึงไม่ใช่คนแน่คนนี้ เพราะว่ามันไม่มีบ้านใครไม่มีบ้านคนเลยเดินไปป่าไว้
อืม
นั่นแหละผมก็ทิ้งแก้วเป๊กวิ่งลง แบบ พี่บังรอนพี่บังรอนพี่รอพี่รอผมก็ร้องวิ่งวิ่งไปในขี้ไถ
อืม
ล้มลุกคลุกคลานวิ่งไปจนถึงไอ้พี่บังรอน นี่เขาก็หยุดรถเขาว่ามึงเป็นอะไรเขาลอง ผมลองมันผมก็เลยบอกผีหลอกผีหลอก
อืม
ผีตรงไหน เขาก็เลยแบบจอดรถผมก็ขึ้นรถเลยขึ้นรถเขาก็วน วนกลับมาวนกลับมาขึ้นมาบนหัวร่องขึ้นมา แล้วผมก็บอกว่าเดินมาจากทางนั้นเขาก็หันหัวรถส่องไฟไปดู ไม่มีใคร
ครับ
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นคนมันต้องมันต้องเดินมาใช่ไหม
อืม
มันต้องเดินมาหยุดอยู่ที่กองไฟที่ผมก่อไว้
อืม
แต่นี่ไม่มีใครเลย
ครับ
เท่านั้นแหละผมก็แบบ ผมก็แบบว่าพี่กลับกลับเถอะไม่ไหวแล้วอยู่นี่ไม่ไหวแล้ว แต่แกก็คือมันเหลืออีก นิดเดียวมันจะเสร็จแล้วอ่ะแกก็เลยไถไปผมก็นั่งเลยนั่งในรถนั่นแหละไปคราวนี้ไม่นั่งอยู่ข้างบนคนเดียว
อืม
ไถจนเสร็จกลับมา ก็มาเอาเอาเหล้าที่เหลือขึ้นไป แล้วแกก็เลยถามผมคำหนึ่งว่า ตอนตอนที่มา ตอนแรกมึงได้รินเหล้าให้เขาไหม
อืม
ผมก็เลยว่าไม่ได้รินผมลืมไปเลยผมก็ยกเป๊กเลย
ครับ
ผมไม่ได้ผมไม่ได้รินให้
อืม
กูว่าแล้วแกก็ว่ากูว่าแล้วเขามาเขาอยากกินนะดิ แล้วมึงไม่ริน
อืม
เพราะว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่ ที่อาศัยอยู่แถวนั้นน่ะ
อืม
ก็ลืมหยาดรินรินใส่ไอ้นี่แก้วให้แก
ครับ
ธรรมดาถ้าถ้าผมกินเนี่ย แถวบ้านผมเขาก็จะยิน ถ้าเป๊กเหล้าขาวนะเขาก็จะรินใส่พื้น
อืม
หยาด เหมือนกรวดน้ำอ่ะ
อืม
ให้ประจำก่อนที่จะก่อนที่จะกินเหล้านะ ภาคอีสานบ้านผมนะ
ครับ
ทีนี้ก็พอกลับมาถึงห้างก็ ไปเล่าให้เจ้าแก่ฟังเจ้าแก่เขาว่าโอ้ย คงจะเป็น ผีเจ้าที่เจ้าทางนั่นแหละแกบอก
อืม จริงๆแล้ว
จากนั้นมาผมก็ไม่ไป
อ่าผมขอ
ไม่ไปไถไร่กับแก
ขอเสริมแทรกนิดนึง
ตอนกลางคืนเลย
บางครั้งผีที่เราเจอหรือคุณพลเจอหรือใครเจอเนี่ยตามที่ต่างๆอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางหรอก แต่เขาอาจจะเป็นวิญญาณหรืออะไรที่อยู่แถวๆนั้น ตายอยู่แถวๆนั้น แล้วก็ยังวนเวียนว่ายอยู่ หรืออาจจะเป็นคนที่ อาจจะเป็นเจ้าของที่เดิม หรืออยู่แถวๆนั้นน่ะ สวัสดีครับ ครูนิว ครูนิวมีเรื่องผีขึ้นมาเล่าหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ โอ้โห ยังไม่มีเลยพี่เข้ามาเป็นกำลังใจให้
ลองลองนึกก่อนลองนึกก่อนแล้วก็ คือคือเมื่อก่อนสมัยหนึ่งที่ผมผมผมเชื่อว่าทุกคนคิดเหมือนกันน่ะ มันไม่ผิดหรอกที่คุณจะไม่เชื่อนะครับ ว่า เอ้ย เอาเหล้าเอ้ยเอาเหล้าเอาเอาเอาอาหาร เอาขนมมาวางเซ่นไหว้เพื่ออะไร ใครจะมากินจะมาให้มดกินเหรอ แล้วเหล้าจะมาวางทำไม ใครมันจะมากินมองก็ไม่เห็น แต่แต่ผมจะบอกให้ว่า ประสบการณ์ผมเนี่ย มันก็เห็นมามากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่า ผมมีเชื้อจีน เหล้าหรือน้ำชาเนี่ย แม่ผมเนี่ยมันก็จะลินเนี่ยไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เขาเรียกว่าตีจูเอียะนะครับผม ที่วางไว้ที่พื้นเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าศาลเจ้าคนจีนนะ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาอาจารย์โอเล่รายการ The Ghost Secret ก็บอกว่า น้องจ๋อม นอกจากน้องจ๋อมจะ ไหว้กุมารทองแล้วอยากมีเจ้าที่ในห้องไหมห้องเล็กๆเนี่ย หาตีจูเอียะศาลเจ้าจีนมาวางได้นะ
ตอนนี้นะพี่เปิดมาจะ ไม่ใช่หรอกหนูจะบอกพี่ให้ว่าพี่คนเนี้ยพี่เสื้อเขียวคนเนี้ยเขาไปทุกห้องเลยอ่ะหนูไปดูอยู่อ่ะหนูไปนั่งดูเขาก็ไม่พูดอย่างงู้นพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้อ่ะ โอ้ยพี่พี่ไม่ใช่อ่ะพี่ไม่ใช่ของแท้อะ
พูดอะไร
เฮ้ยอย่าไปว่าเขา
หนูโกรธ
ต้องถามถามคุณสมชาติ
ก็หนูไม่ชอบอ่ะพี่ไม่ใช่พี่กะโหลกกะลาปลากระป๋องอ่ะ
คุณคุณสมชาติ คุณคุณพลนี่ใช่ผู้ชายแท้ไหมน้องจ๋อมบอกเขาไม่ใช่ของแท้
พี่โชคก็รู้นิสัยจ่อมใช่ป่ะพี่โชคก็รู้นิสัยจ่อมใช่ป่ะ
ก็ก็ไปดู
แล้วจ่อมก็ตามไปทุกที่แล้วด้วยจ่อมก็ตามไปทุกที่แล้วด้วย
ก็ไปดูกันหลังบ้านแล้วกันไปดูกันหลังบ้านแล้วกันว่าใช่ไม่ใช่ไป
เฮ้ยเฮ้ยพี่มันคือจริงๆอ่ะพี่เขาอะไรของเขาก็ไม่รู้อ่ะหนูก็ตามเขาหมดเลยด้วยกูจะดูได้แม่งเป็นยังไงวะมันยังไงวะ
ไม่สรุปว่าคืออะไรนะคุณคุณพลไปเล่าเรื่องผีในหลายๆห้องเหรอ
ก็เนี่ยก็แชร์อยู่เนี่ยก็แชร์อยู่เนี่ยแล้วแม่งอะไรของมึงนักหนาเนี่ยมึงเป็นอะไรมากปะเนี่ย
แล้วแกไปเล่าตอนไหนวะแกขับรถไหมเหรอ แกขับรถแกจะไปนั่นได้ไง
ไอ้ไปไปเขาไปอะไรการอะไรนะโกดอะไรนะปะอะไรเพื่อนผีเพื่อนผีนะเมื่อกี้เนี่ยไปเข้า
ไปเล่าเรื่องผี
เนี่ยหนูก็แชร์หนูก็แชร์ทุกคนแล้วไงหนูโกรธไงหนูโกรธไงว่าอ้าวห่ามึงก็อยู่ห้องพี่โชคทุกวันทุกวันแล้วมึงก็ไปห้องนู้นแหละมึงก็ไปห้องนี้แหละมึงก็จะไปสร้างความอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้ทุกห้องทุกห้องเฮ้ยมันไม่ได้นะเว้ย
ห้องไหนมา
มึงก็ต้องให้ความเชื่อถือจากห้องหนึ่งดิ
อ้าว เอ้าก็
อ๋อคุณ
โอ้ยไม่ชอบเลยอ่ะ
ผมก็ผมขึ้น ก็ผมขึ้นไปเล่าแล้วเป็นไรครับ เออ
ก็ไม่เป็นอะไรมันเป็นสิทธิ์ของคุณแต่
คุณคุณ
เล่า
ใจเย็น
คุณจะต้อง
เออก็
ไปเถอะเล่า
ใจเย็น
มี
ไปเถอะ
ใช่ไงมัน
ใจเย็น
ครั้ง
เป็นสิทธิ์ของ
เล่าไปเถอะ
ใดครั้ง
ผมไง
ใจเย็น
หนึ่งที่คุณจะ
เออ
ใจเย็น
เล่าไปเถอะ
ต้องให้
มันเป็นสิทธิ์ของ
ให้
อย่าอย่าไป
ผมแล้วพี่ไป
ความ
ซีเรียส
ยุ่งอะไรกับผมอ่ะ
จริงใจกับห้องห้อง
เล่าไปเถอะ
เออ
นี้
อย่าไปซีเรียสไปอย่าไปเล่า
ใจเย็น
เออ
มันไป
ใจเย็น
แล้วผมไปเล่าแล้วมันเป็นไรอ่ะผมก็เล่าเรื่องเดียวกันเลย
มันไม่มีเรื่องใหญ่แล้วเราต้องสู้เพื่อชาติเด้
ทำไมอ่ะ แล้วพี่พี่เป็นไรอ่ะ
โอ้โห แม่งมึงนี่แม่งโคตรยิง
ประเทศชาติ
เออ
เลยยิงจริงอ่ะ โอ้โห
ไอ้น้องจอมใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเขาก็ไปเที่ยวได้ไปเที่ยวได้ตำ
โอ้โห
ไปเถอะจะไปไหนก็ไปผม
ตำตำรวจ
เขาไปท่องเที่ยวโลกเขาว่างั้นเหรอเขาไป
ผมจะไป
ตำ
ท่องเที่ยวโลก
ตำ
คุณ
เขา
ตำรวจ
พลน่ะ
แต่
ตำรวจไม่
เขาไป
มึงก็มาตรงนี้หมดแล้วแล้ว
จับ
ไม่
มึงจะไปนู่นไปนั่นไปนี่มันก็ไม่ถูกต้อง
ตำรวจไม่จับ
คุณพลน่ะเขาไปห้องไหนเขาไปเป็นห้องห้องไม่เป็นไรผมอะไปเป็นซ่อง
ว่าวะ โอ้ไปซ่องมาหากูเลยนี่เดี๋ยวกูจะเอาเด็กๆส่งให้เลยนะ
โอ้โห
มานี่เลยก็อยาก
โอ้ยไปกันใหญ่แล้ว
ใจเย็นใจเย็น
มาซ่องมานี่เลย
โอ้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องคุยเปลี่ยนเรื่องคุยเปลี่ยนเรื่องคุยน้องใจเย็น
เฮ้ย
โกรธมากเลยอ่ะหนูโกรธมากเลยที่หนูแชร์ไปเพื่ออะไรป่ะเอ้าเอ้าทำไมมันมาอยู่ที่นี่วะกูก็แค่หลงมาเพราะว่ากูจะมาเชียร์มึงไงแ
อ่า น้องจอมน้องจอม
อืม
ต่แต่มึงก็ไปเล่านู่นเล่านั่นเล่านี่ไง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งน้องจอมอาจจะหนักไปหน่อยนะอาจจะกึบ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 เยอะไปหน่อยอย่าถือสา
เดี๋ยวผมแชร์ไปสอ เดี๋ยวผม พี่โพพี่โชคพี่โชคเดี๋ยวผม พี่โชคเดี๋ยวผมพี่โชคเดี๋ยวผมขอแชร์ไปสอนอบางบอนแป๊บหนึ่ง
อ่า น้องจอม
ก็มาเด็กโอ้โหบางบอลเด็กพวกกูนั้นน่ะเนี่ยฝั่งทนน่ะฝั่งทนมาเลยมาเลย
เสร็จแน่
มาเลยฝั่งทน
ผมเนี่ย
สมชาติ
มาเลย
รู้
เสร็จแน่
ผมเนี่ย เด็กบ้านรู้อะผมเนี่ยโฟคิงนะผมบูรณพลนะ
ก็มาดิก็มาเลยครับกลัวที่ไหนอะครับก็มาเลยครับกลัวที่ไหนอะครับ
พี่โชค โถ พี่โชคพี่โชคเด็กอุเทนนะครับพี่โชค พี่โชคเด็กอุเทนใช่ไหมพี่อย่าบอกไปเด้
อ่า
อุเทนแล้วไงอะครับอุเทนแล้วเทขี้
โอ้โถ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้เหรอ
อุ้ยพี่โชค
พี่พี่โชคเป็นพวกโนบิตะมีเรื่องอะไรวิ่งหนีไว้ก่อน
อุ้ย อ้าวพี่โชค
เคยดูไหมโดเรมอนน่ะ
โอ้พี่โชคนี่ไม่ไหวว่ะ
เวลาใจแอนมาพี่โชคก็วิ่งหนีไว้ก่อน
อย่าว่าแต่อุเทนเลยที่ไหนก็เทขี้ทั้งหมดแหละครับถ้ามันโดนเข้ามาจริงๆอ่ะ
ผม ผมเด็กกนกนะผมเด็กกนกนะ
โอ้กระหนกไหนกระหนกแตกแล้วทุกวันเนี้ยโหไม่มีแล้วกระหนก
โอ้ ไม่กนกนักอ่าน
แต่ก่อน
กระหนกอ่ะ
ข่าวกนกนักอ่านข่าว
น้องจอพี่โชคขอ
ก่อนผม
จะ
ขอ
ก็ไป
บอกให้วันนี้หนูเสียใจตรงไหนป่ะหนูเสียใจตรงไหนป่ะหนูไปเชิญกับหนูไปจ้า
อ่า
นี่ได้ไง นี่มันอยู่ห้องนี้ได้ไงวะก็ในเมื่อมันอยู่ห้องพี่กูนี่หว่า
เอา ขอบคุณมากเลยครับคุณพี่เพกโหลาหน้าพญานาคเดี๋ยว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 
แล้วมันก็โอ้โหไปเสนอหน้าไปอะไรอย่างเงี้ย เออหนูก็ไม่ชอบไง
คุณคุณพี่เพกนี่เขามีคาถาอาคมนะ
เออหนูก็เลยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้คุณพี่เพกขึ้นมา
อาไปโถอาไปเจ
ท่องคาถา
ไม่ใช่ไอ้ไอ้พี่ปังหมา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 เพื่อนพี่ป้อม
คุมสถานการณ์ของผมให้สงบก่อน
โกรธโกรธหนูโกรธหนูโกรธหนูโกรธมากเลย
คือว่า คณะเกตทิพย์ เสนอ
เสนอเรื่องปากหมา
อลวนอลหม่าน
ของพวกมึงที่สารแนรู้เรื่องคนอื่นเยอะเกินไป
ณห้องผี
อ่ะใจเย็นใจเย็นน้องจอมน้องจอม
คณะเกตทิพย์นำเสนอ
อุ้ย นะ
เดี๋ยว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 
โอ้น้องจงน้อง
น้องน้องจอมเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณพลเขาเล่าเรื่องก่อน
จำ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 
หนูไม่ชอบอะเขาเขาเขาแบบประมาณว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราอยู่ห้องเนี้ย
เออเออเออใจเย็นใจเย็น
แล้วเขายังไปนำเสนอห้องนู้นห้องนั้นห้องนี้อย่างเงี้ยหนูไม่ชอบเลย
ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจอมน้องจอมนอนฟังก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้นอนฟังเงียบๆก่อนอย่าโกรธพี่โชคนะ
ไม่นอนฟังหนูไม่ชอบนอนฟังหนูไม่ชอบนอนฟัง
ฮะ อ่าเงียบก่อนเงียบก่อน
พี่เขารู้อยู่แล้วว่าเราอยู่ห้องนี้เหลือเวลา
แหม พี่โชคยังแชร์
เอ้
แค่แป๊บเดียว
พี่โชค
ยบอกเป็นหยัง
อ่ะเหลือเวลาแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เจอพี่โชคแล้วอ่ะ
พี่โชคยังแชร์ นี่ พี่โชคยังแชร์สาวๆมาให้ผมดูเลย
เขาจะรีบนำเสนอไปทั่วแล้วเขาอยากจะเด่นอยากจะดัง
เว้ย
จอมจอมเงียบก่อนน้องจอมฟังเงียบเงียบก่อนเดี๋ยวพี่โชคจัดรายการก่อนคุยก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับผมน้องจอมเขาก็อาจจะตึงๆนะครับเขากึบกึบเยอะไปหน่อยนะครับ อ่ะ เนี่ยน้องจอมอ่านที่คุณมะนาวหวานเขาพิมพ์เนี่ยเห็นไหม เลื่อนเลื่อนดูเขาบอกว่าไปไหนก็ได้ไปห้องไหนก็ได้นะครับผม นะครับ ก็ก็ใครก็ไปเจอน้องจอมห้องอื่นตอนเขากึบกึบก็ระวังตัวไว้ด้วยนะครับผม อ่ะคุณพล คุณพลอ่า
ต่อแล้วต่อ
แล้วหลังจากนั้น
จบแล้วครับ
โอ้เมื่อเมื่อกี้คุณพลของขึ้นนะอย่าอย่าอย่าแบบอย่าของขึ้นแล้วแล้วหัก ซ้ายหักชนต้นไม้ข้างทางนะไม่ไม่ไม่ดีนะ
ไประบายชนเสาไฟฟ้าก็ให้เสียค่า
ไม่
ค่าเสาอีกรัฐบาลไทยรอเงินอยู่เนี่ยรองบอยู่เนี่ยนะ
ไม่ไม่ไม่พี่โชคกลัวตอนนี้ไปใต้ใช่ไหมเห็นเห็นโรงพักใช่ไหมยังไม่ล้างใช่ไหม อ่าของขึ้นปุ๊บเลี้ยวเลยทำโรงพักให้ล้างเลย วิ่งเข้าไปชน
คุณ คุณพลก็จะชนแต่ต้นขนุนอย่างเดียวกันเนี่ยต้นอื่นก็ไม่ชน
เออ เอาหมดแล้วเหรอคุณพลหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
อืมสวัสดีครับท่านพี่เพกครับผมวันนี้ท่านพี่เพกมีเรื่องอะไรผีผีสางนางไม้มาพูดคุยไหมครับ
สวัสดีครับ